สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกงอ่อมปลากินกันนะคะ ก่อนอื่นก็จะตำตะไคร้ก่อน หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วตำบางคนก็จะใช้เป็นหั่นเป็นแว่นก็ได้ แต่เอนี้จะตำให้โขลกให้หยาบๆก่อน เสร็จแล้วต่อไปก็ใส่พริกค่ะ พริกนี่ใส่แล้วแต่ชอบค่ะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆ เอนี้จะโขลกแล้วก็จะมีลูกโดดใส่เพิ่มอีก ก็เอาพอประมาณ 8 เม็ดค่ะ พริกเขียวพริกแดงก็ใส่ปนๆกันค่ะ ต่อไปก็ตามด้วยหอมแดง หอมแดงก็ตำแค่บุบๆก็พอค่ะ ให้มีกลิ่นหอม ครัวฉันก็สู้ชีวิตซะเหลือเกินค่ะเธอ ครัวแคบมาก แต่ก็ทำกับข้าวทุกวัน ทีนี้ก็มาต้มน้ำให้เดือดค่ะ ทีนี้จะแกงใส่กระทะนะคะ เพราะว่าจะใส่ผักเยอะๆ พอน้ำเดือดก็จะใส่พริกแกงลงไปก่อน ใส่ปรุงรสไปเลยก็ได้ แต่บางคนก็จะไปปรุงตอนที่หลังจากใส่ผักไว้ ต่อไปก็รอน้ำเดือดมาสักแป๊บนึง ใส่ซุปไก่ก้อนลงไปสักนิดนึง เพื่อความนัวของน้ำซุปใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ไม่งั้นมันจะคาว จะดับคาวหน่อยเกลือ ถ้าเราใส่แต่น้ำปลามากอะมันจะคาวเกิน พอน้ำเดือดก็ใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ ปลาก็โอ้โห ปลาเหลือในตู้เย็น มีทั้งปลาทะเลและปลากด ปลาน้ำจืด ปลากดหนึ่งตัว นอกนั้นก็จะเป็นเนื้อปลาทะเลค่ะ สรุปแล้วก็ไหลลงเป็นอยู่ในท้องเหมือนเดิม จะปลาทะเลหรือปลาน้ำจืด เพราะว่าปลาก็เหลือผักก็เหลือ เอามาแกงค่ะวันนี้ เอาง่ายๆ เมนูไหนยากๆไม่ทำจ้า ตามสโลแกนเลยจ้า เอาทำง่ายๆ กินง่ายๆ ทำเร็วเสร็จเร็วกินไวอิ่มไวค่ะ ปลาเริ่มสุกแล้วจ้า ปลาสุกแล้วก็เราจะมาใส่ข้าวคั่วนะ ใส่ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ ถ้าใครชอบน้ำข้นๆก็จะเพิ่มปริมาณขึ้นแล้วแต่ปริมาณที่เราแกงนะ ใส่เยอะเกินไปมันก็จะทำให้เป็นก้อน ใส่ตอนน้ำเดือดๆนี่ ค่อยๆคนนะ เพราะว่าตอนแรกเรายังไม่ได้คน กลัวมันคาว ค่อยๆคน น้ำเริ่มเดือดแล้วก็จะใส่ปรุงรสไปเลย ก่อนใส่ผัก ใส่ผงชูรสเข้าไป ที่สำคัญใส่น้ำปลาร้าด้วยนะ อย่าลืมใส่น้ำปลาร้าด้วย ทีนี้มาจะใส่ผักขี้หูด ผักอันนี้จะอร่อยมากเลย ใส่ตัวนี้ก่อนเพราะว่าตัวนี้มันจะสุกช้านิดนึง ใส่ต่อไปก็ผักกาดขาว ใส่ไปอย่างละหน่อยละหน่อย เพราะว่าจะมีบวบอีก มีผักอะไรก็ใส่ไป อร่อย พอผักเริ่มสลด ไม่ต้องต้มนานนะ ผักสลดแค่เหมือนลวกน้ำร้อนน่ะ แล้วเราก็จะมาใส่บวบ ใส่บวบกับผักชีลาว แล้วก็ใบแมงลัก ใบชะพลู ใส่ไปพร้อมๆกัน เพราะว่าบวบนี่ก็สุกเร็วนะ นี่ค่ะ ใส่บวบไปหนึ่งลูก แล้วก็ใส่ผักชีลาว ใบชะพลู ใบแมงลัก ใส่พร้อมกัน เดี๋ยวหาลูกโดดใส่ก่อน เอาลูกโดดใส่สัก 6-7 เม็ด เผื่อบางคนชอบเผ็ดก็จะได้กินแกล้มได้ จะอร่อยใส่ลูกโดดด้วย แกงอ่อม คนเบาๆ นิดหน่อย ปลาจะได้ไม่เละ ผักแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ สุกแล้ว ปิดไฟเลย ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ